MHC จ่ายน้อย เจ็บน้อย แต่ได้ผลคุ้มค่า เป้าหมายในการให้บริการของเราคือ จ่ายน้อย เจ็บน้อย แต่ได้ผลคุ้มค่า โดยมีนโยบายในการดำเนินงานหลักๆ คือการดูแลให้บริการด้วยความใส่ใจ เพื่อให้การปลูกผมถาวรเป็นเรื่องง่ายและไม่น่ากลัว เหมือนการเข้าร้านทำสปา และกลับออกไปอย่างมีความสุข
ให้เราคิดว่าเราเป็นคนไข้ทำอย่างไรให้เขารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เจ็บน้อยที่สุดก็คือทำอะไรก็นึกถึงใจเขาใจเราอะค่ะเป็นหลัก
เราจะเน้นบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง ดูแลเหมือนพี่น้องเหมือนญาตินะคะ คือให้เขารู้สึกรีแลกซ์ที่สุด
ค่อนข้างเหมือนญาติมิตรจริงๆครับเป็นกันเองมากครับตอนเคสของผมเนี่ยผ่าตั้งแต่ประมาณ9โมงอะไรอย่างเงี้ยครับคือเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วติดเที่ยงก็มีการพักครึ่งมีข้าวกลางวันมาให้กินเลี้ยง <laughs> อิ่มหมีพี่มันเป็นอย่างดีครับ
คือทุกคนเป็นกันเองมากแล้วเหมือนมาเจอเพื่อนมาเจอทีมงานหรืออะไรเงี้ยครับก็จะชวนเราคุยมีการดูแลที่ดีมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมาสปา
พอเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาสามารถโทรกลับมาไว้ใจเราโทรกลับมาหาเราได้ถ้าเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องสร้างความ เชื่อใจไว้วางใจตั้งแต่ตอนแรกที่เขาเข้ามา
ทีมงานที่นี่น่ารักมากทุกคนเลยนะครับ นอกเหนือจากจะ ดูแล ในแง่ของ งาน professional คือทางแพทย์ของเขาแล้วเนี่ย ในแง่ของโดยส่วนตัวทุกอย่างนะครับ ในแง่การให้กำลังใจเองหรือว่าบริการหลังจากที่เราต้องมา ดูแลแผลคอยสระผมให้แนะนำ เรื่องราวทุกอย่างแล้วก็บริการทุกอย่างอันนี้ถือว่าน่าประทับใจมากนะครับ
อีกทั้งทำให้การปลูกผมถาวรมีประสิทธิภาพสูงสุด คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายออกไป ซึ่งที่จริงแล้ว ทางคลินิกได้คิดอัตราค่าปลูกผมถาวรในราคาที่ไม่สูงมาก เพื่อให้คนที่มีปัญหาเรื่องผมบาง ผมร่วง ได้เข้าถึงการบริการได้ง่ายขึ้น และเป็นสิ่งที่คนทั่วไปสามารถทำได้
ต้องยอมรับว่าในการทำศัลยกรรมปลูกผมเนี่ยต้นทุนสูงมากๆก็คือเรื่องของบุคลากรเพราะบุคลากรเองต้องพัฒนาต้องให้ความรู้ความสามารถที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของเทคโนโลยีที่มันค่อนข้างสูงมากขึ้นเราพยายามที่จะทำให้ ราคามันสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งในเรื่องของคนทำแล้วก็ คนที่เข้ามาใช้บริการโดยที่เขาจ่ายราคาเท่านี้แต่ได้เทคโนโลยีที่ถือว่าระดับโลกเลย คือเรากล้าพูดได้เลยว่าด้วยราคาขนาดนี้เองเนี่ย เทียบกับเทคโนโลยีทุกอย่างที่เราใช้เราถือว่าถูกมากพอสมควรแล้วนะครับ ถ้า ถ้ามันแพงเกินไปคนก็ไม่สามารถใช้ได้ ถ้ามันถูกเกินไป เราก็ไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดได้ ไม่สามารถที่ใช้คนที่มีความชำนาญได้เหมือนกัน
ผู้ที่สนใจสามารถขอคำปรึกษาเบื้องต้นกับทีมแพทย์และพยาบาลของ Million Hair Clinic เรายินดีให้คำปรึกษาและตอบข้อข้องใจต่างๆ เกี่ยวกับศัลยกรรมปลูกผม และอธิบายถึงรายละเอียดและขั้นตอนต่างๆ ให้ทุกท่านอย่างชัดเจน และจะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของท่านแก่บุคคลภายนอกโดยเด็ดขาด หรือถ้าท่านไม่สะดวก อาจปรึกษาผ่าน Hair Transplantation Online Consult เพื่อรับคำปรึกษาได้เช่นเดียวกัน
จริงๆแล้ว online consult มันเป็นอะไรที่ง่ายนะคะ มันเข้ากับยุคสมัยนี้ที่แบบว่าเปิดคอมมาปุ๊บ คลิกปุ๊บ แชทได้เลย มันก็จะง่ายแล้วก็เร็วกว่า แล้วคำว่าออนไลน์นี่คือถามปุ๊บเขาก็จะต้องแบบตอบปั๊บมันถึงจะเป็นออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็คือก็จะมีพยาบาลประจำตลอดนะคะ ซึ่งข้อมูลมันก็จะเป็นข้อมูลจริงที่สามารถตอบโจทย์เขาได้เลยตอนนั้น บางทีพออ่านในเว็บปุ๊บเจอคำถามปุ๊บเข้ามาแชทถามได้เลย เนี่ยค่ะ
นี่คือความจริงใจและความมุ่งมั่น ที่จะเป็นศูนย์ศัลยกรรมปลูกผม ที่ให้ผลการรักษาที่คุ้มค่ากับเงิน และเวลาที่ผู้ใช้บริการจะต้องจ่าย ด้วยการดูแลจากแพทย์และทีมพยาบาลมืออาชีพ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้บริการทุกคนได้รับการดูแลที่ดีที่สุด และจ่ายน้อย เจ็บน้อย แต่ได้ผลคุ้มค่า MHC Change Your Life.